อรุณสวัสดิ์ค่ะ เมื่อคืนมีแขกมานอนที่บ้านเรานะคะ ก็คือแตมสตอรี่ค่ะพ่อโยแม่เป้แล้วก็เฌอแตมใช่ไหมวันนี้นะคะเขาตื่น
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเสิร์ฟเป็นอาหารเช้าเป็นอะไรคะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งป้าแมวอ่า
อ่าไม่มีพวกไข่ดาวมีการเบรกฟาสต์หรอ
ไม่มีโรงแรมเราจะเสิร์ฟเป็นอาหารไทยคือข้าวเหนียวหมูปิ้งก็อร่อยกันทั่วหน้านะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำลงไปแล้วว่ายน้ำกันแล้วป๊าก็บอกว่าจะแกล้งอีกแล้ว <laughs> บอกจะแกล้งมาบอกว่าให้ขึ้นมาแล้วสระว่ายน้ำมีสารเคมีช่างเพิ่งมาใส่บอกอย่าเดี๋ยวแตมร้องไห้เมื่อวานป๊าก็ทำแตมร้องไห้ไปทีแล้วคือจริงๆเมื่อวานแกล้งอ่ะไม่ได้กะจะให้แตมร้องไห้เลยกะแบบแกล้งเป้อะไรขำๆปรากฏว่าแตมป๊าป๊าดันทำโยนกระเป๋าเสียงดังอ่ะแล้วแตมเลยร้องไห้ถ้าอยากรู้ว่ามันเรื่องอะไรให้ไปติดตามชมคลิปนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไปทักทายเขากันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเล่นสระว่ายน้ำบ้านเรานะคะ นี่ไงได้ยินเสียงแล้ว มีการปรึกษากันเรื่องจากุซซี่ว่าจะปิดยังไงดี
เฮ้ยใครแอบมาเล่นน้ำ
โอ้ยมีคนมาแอบเล่นน้ำ เฌอแตม เฌอแตม เฌอแตมไม่ดี ขึ้นมาแล้วเฌอแตม น้ำมีสารเคมีเล่นไม่ได้วันนี้ เฌอแตมบอกไม่เชื่ออีกต่อไปแล้วมาบ้านเนี้ยจะไม่เชื่ออะไรแล้ว โดนน้ำนี้ ผีลงไปเลยน้ำเย็นไหมอ่ะ น้ำเย็นไหมเย็น
นี่ไงมา อ๋อตื่นแต่เช้าเลยมาเล่นน้ำกันนะฮะแต่เด็กจิ๋วเป็นไหนคะ
ยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น เด็กจิ๋วเมื่อคืนนี้นอนดึกมาก
นอนดึกมาก
โหยสบายไหมตรงนั้นอ่ะ อ่าเด็กจิ๋วตื่นแล้วตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะ สิบเอ็ดโมง
เอ็ด
สิบเอ็ดโมงพอดีป่ะจะลงน้ำกับเฌอแตมไหม ไม่ เฌอแตมยังคงแบบว่าเพลิดเพลินกับการเล่นน้ำอยู่
โอ้แต่สนุกมากเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยแม่ก็ทิ้งไปละเป้ไปอาบน้ำแล้ว
เออ เฌอแตมบอกว่าเราอยากจะมาอีกใช่ไหม
ไม่ขึ้นใช่ชอบมากเลยโรงแรมนี้เดี๋ยวมาอีก
<laughs>
เรียกได้ว่าบ้านนี้เป็นแขกที่เป็นทางการที่มานอนนะเซตแรกจริงๆมีแขกเซตอื่นช่องอื่นเคยมาแล้วแบบทูมาดามเคยมาแล้วแต่อันนั้นแบบ
ไม่ได้มานอน
มากินข้าวมาเที่ยวแต่ว่าไม่ได้มานอนเออมีมาเล่นน้ำแต่อันนี้คือมานอนด้วยดูหนังเล่นน้ำ เออแล้วก็ยังไม่มีทีท่าจะกลับง่าย <laughs> เดี๋ยวนัดวันแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาอีกรอบแล้ว
<laughs>
<laughs> ชอบมากเลยเล่นอยู่คนเดียวเลยเนี่ย เมื่อวานก็ดูหนังไปป้าให้ดูเรื่องอะไรกันไปบ้างแต่ตอน
แฮร์รี่พอตเตอร์
แต่ตอนดึกดูแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะว่าเฌอแตมเขาเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์ตัวยง ดูไปกี่รอบแล้วเฌอแตม สองสาม สองสามรอบ
จริงๆเขาก็รู้เรื่องหมดนะ
ใช่เขารู้เรื่องหมดแต่เขาจะดูอีกเหมือนกับชอบมั้งเลยต้องดูบ่อยๆอะไรอย่างงี้ป่ะถามว่าห้องอาหารเราเมื่อไหร่จะเสร็จเดี๋ยวจะมาใช้บริการอีกแล้วก็พ่อโยบอกว่ายังร้องเพลงคาราโอเกะไม่เต็มที่เลยร้องไปสองเพลงเมื่อวานถ้าพอร้องเสร็จว่าแตมกับเป้หนีไปเลย
เออ
<laughs> ร้องพอมาก
แต่สกอร์โยได้ตั้งแปดสิบหกนะ
เออไม่
สกอร์โยอะ
ถ้าร้องแบบมั่วๆร้องบ้างไม่ร้องบ้างมันก็ให้เต็ม
ถ้าพูดอย่างนั้นโยฉันนึกว่าโยเก่งก็ดีแล้ว
<laughs> มันมั่วไง อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเช็คเอาท์แล้ว
ยังยังยังไม่ตื่นคนหนึ่ง
อ้าวคนหนึ่งยังไม่ตื่นเขา
นอนสบายไหมเป็นไง
นอนสบายไหม
สบายม
สบายครับ
แซม
าก
เฮ้ยเนี่ยไอ้ที่นอนเนี้ยพี่กวางบอกว่าชอบมากถูกด้วยนะแค่เท่าไหร่นะหมื่นกว่าบาท
เออ ไอตัวตัวเบาะตัวที่นอนอ่ะเพราะว่า ซื้อมาห้องแขกแล้วตอนที่ก่อนที่จะไปนอนห้องพี่ห้องพี่ยังไม่เสร็จมานอนห้องนี้ไง
อ๋อ
ชอบมากเลยรู้สึกว่านอนดี
ใช่เป้ก็บอกว่าอันเนี้ยดีดี
ผ้าห่มอะเหรอ
อ๋อผ้าห่มอันนี้ดีของพาสยา
ผ้าห่มอันนี้เป็นพัสยาเออมัน
พัทยาใช่ไหมคะโอ้
มันจะเย็นนุ่ม
ห่มแล้วมันจะเย็นเย็นลื่นๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
โอเคเป็นไงชาแตมชอบไหมลูกมาหลังมาใหม่นะ
จะตามชอบพูดดังๆเลยชอบไหมคะ
วัน
ชอบอะไรที่สุดคะชอบ หนังชอบโรงหนัง
อ๋อชอบลมหนาว
แล้วสระว่ายน้ำอ่ะ
คอเดียวกับพ่อเลยอ่ะ
เมื่อกี้เล่นน้ำไม่ยอมคืนชอบสระว่ายน้ำไหม
ชอบ
ชอบค่ะ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเชอแตมมาคราวหน้าเอาโปรเจคเตอร์มาไว้ตรงสระว่ายน้ำเลยเอาไหม
เออ
ว่ายน้ำไปด้วยดูหนังไปด้วย
จริงเปล่า
เออ
คือหนูอะจะเอาจอหนังมาไว้ข้างสระว่ายน้ำเลยแล้วเล่นน้ำไปดูไปด้วยดีไหม
เออ รวมสิ่งที่เฌอแตมชอบสองอย่างมาอยู่จุดเดียวกันเลย
ดีไหมคะ
ไม่เชื่อ แต่บอกไม่เชื่อมาบ้านนี้จะไม่เชื่ออะไรอีกแล้ว
หรือ ยก อ้าวหรือยกสระว่ายน้ำไปไว้ในห้องโฮม
เออ เอาไง
แต่บอกไม่เชื่อไม่เชื่อ
เขาวางแผนแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีกรอบนะ
เดี๋ยวอาทิตย์ถ้าคราวหน้ามาแล้วหลอกอะไรหรือพูดอะไรว่าอะไรเนี่ยไม่เชื่ออะไรแล้วใช่ป่ะ
เชื่อไหมเชื่อ
อืม
จะไม่เชื่ออะไรแล้วใช่ไหม
ลูก เชื่อ
เชื่อ
อ่าโอเคขอบคุณมากที่มาใช้บริการนะนี่เช็คเอาท์กันแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
เอาไว้มาเที่ยวใหม่นะบ๊าย
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะค
บาย
ครับสวัสดีครับ
ะที่ให้มาค่ะ
<laughs>